สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปโรนี้นะคะ เป้จะมาตอบคำถามทุกๆคนนะคะว่าเป้เนี่ยลงทุนกับการเปิดร้านนวดเนี่ยเยอะไหมแล้วไปหาร้านนวดจากที่ไหนทำไมถึงอยากทำร้านนวดนั่นนี่อะไรอย่างนี้นะก็นะใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เป้จะเอามาลงให้กับทุกๆคนได้ดูกันนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะกับคำถามที่ว่าทำไมเป้ถึงอยากเปิดร้านนวดเมื่อก่อนเนี่ยเป้ทำงานประจำซึ่งเป็นงานทำความสะอาดซึ่งเป้ได้บอกในทุกๆคลิปวิดีโอเลยว่าสวัสดิการของงานทำความสะอาดค่อนข้างที่จะดีเงินเดือนดีคือทุกสิ่งอย่างดีหมดค่ะแล้วก็มั่นคงมากๆด้วยกับชีวิตเป้นะแต่ด้วยความที่เป้ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่กับแฟนเป้ในเมืองเนาะก็คือ ด้วยระยะทางด้วยอะไรต่างๆนานามันทำให้เราไม่สะดวกที่จะกลับไปทำงานตรงนั้นก็เลยได้ลาออกแล้วก็ได้มาหางานใหม่ในเมืองซึ่งก็ได้ลองไปทำแล้วนะคะ2 เดือนก็รู้สึกว่ามันยังไม่ตอบโจทย์แล้วระหว่างนั้นเป้ก็ได้ไปรับจ็อบด้วยค่ะทุกคนรับจ็อบร้านนวดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ ก็ทุกอย่างมันก็โอเคหมดแต่ด้วยความที่เราก็อายุเยอะแล้วแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราไม่อยากทำแบบนี้แล้วก็เลยตัดสินใจมาเปิดร้านนวดในบ้านเนาะคราวนี้การเปิดร้านนวดในบ้านเนี่ยอย่างที่เป้บอกในคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะว่าเฮ้ยมันดีแหละว่าค่าเช่าหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ต้องจ่ายแต่ด้วยความที่มันมีลูกค้าต่างๆนานาเข้ามาอย่างเช่นลูกค้าที่แบบเข้ามาดีก็ดีอย่างลูกค้าเข้าใจว่าเราไม่ได้นวดอย่างเดียวก็ทำอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างนี้ทำให้เป้เนี่ยคือคิดว่าเราต้องหาร้านนวดเป็นร้านแล้วแหละก็เลยได้ปรึกษากับแฟนค่ะว่าเฮ้ยเราจะทำแบบนี้หรอหรือว่าเราควรที่จะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวเราจะหาร้านนวดสักร้านนึงเป็นร้านเล็กๆจุดเริ่มต้นที่เป้หาร้านนวดก็เป้เข้าไปดูในเว็บไซต์ต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่เขาประกาศลงให้เช่าร้านหรือว่าเช่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเป้จะคีย์ให้ดูนะว่าเป้เขียนว่าอะไรพิมพ์ว่าอะไรก็หามาประมาณ 4-5 เดือนเหมือนกันนะทุกคนค่อนข้างที่จะหายากค่ะแล้วก็เป้อยากได้ร้านที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านตัวเองมากนักเพราะว่าเบื่อเรื่องการเดินทางแล้วก็เรื่องค่าน้ำมันค่าเสียเวลาอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันทำให้เราคิดว่าเราจะหาร้านแถวๆระแวกบ้านเราอะไรประมาณนี้นะก็ ด้วยจังหวะด้วยอะไรหลายๆอย่างค่ะ4 เดือน 5 เดือนผ่านไปจนไปเจออยู่เว็บไซต์หนึ่งนะก็บังเอิญว่ามันอยู่ใกล้บ้านเราพอดีด้วยความที่ดวงด้วยอะไรด้วย คราวนี้ค่ะก็เลยได้ติดต่อไปนะว่าเฮ้ยเราสนใจร้านนี้นะคือเราเห็นแล้วแหละแล้วเราเนี่ยอาศัยอยู่ตรงนี้อยู่ไม่ไกลมากนู่นนี่นั่นก็เขียนอีเมลไปคุยกับเขาก่อนในช่วงแรกนะคะเสร็จแล้วก็รออีกประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนเนี่ยทุกคนก็ ได้คำตอบจากทาง Makler มา Makler ก็คือพวกนายหน้าค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะนัดไปดูบ้านอีกทีนึงหรือว่าเรานัดไปดูร้านอีกทีนึงแต่เราไม่ได้ตอบนะว่าร้านเนี่ยเขาจะให้เธอนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยแค่นั้นเราก็มีความหวังแล้วค่ะเกิดความหวังขึ้นมาแต่ระหว่างนั้นเป้ก็หาอีกหลายๆร้านนะหมายถึงว่าเป้ก็ไปดูแบบ เยอะแหละไปดูหลายที่แต่ไปดูร้านไหนร้านไหนเนี่ยก็คือยังไม่ถูกใจก็หวังกับร้านนี้มากๆเลยเพราะด้วยความที่มันอยู่ตรงข้ามบ้านเลยแล้วก็มันไม่ไกลคือทุกสิ่งอย่างมันโอเคแล้วตรงเนี้ยที่เป้ได้เนี่ยคือไม่มีร้านนวดเลย ตรงนี้เราก็คือหวังมากก็ได้ไปบนบานศาลกล่าวไว้ค่ะทุกคนบนเจ้าที่บนให้แม่ไปช่วยบนนั่นนี่นู่นคือทำทุกวิถีทางแหละขอให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ระหว่างนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้หรือไม่ได้เพราะว่าทาง Makler หรือว่าทางนายหน้าเนี่ยเขาก็แจ้งมาว่าคนที่สนใจร้านเนี้ยเยอะมากๆเลยนั่นนี่นู่นคือประมาณเกือบ20คนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเขาก็ไม่รับปากว่าเราจะได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ผ่านไปค่ะเขาก็ได้เขียนอีเมลกลับมาบอกเราให้เราส่งเอกสารส่วนตัวเราเนี่ยไปให้เขาดูก่อนแล้วก็เขาจะนัดเราว่าให้เรามาดูร้านวันไหนอะไรอย่างเงี้ยเป้ก็ได้ทำตามขั้นตอนทุกสิ่งอย่างค่ะวันที่เรามาดูร้านก็ถึงเกิดความตื่นเต้นมากค่ะทุกคนเพราะว่า คือบ้านหรือว่าร้านใน munich เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยแล้วการแข่งขันคู่แข่งเราเยอะมากแล้วด้วยความที่เราก็ไม่ได้มีเงินอะแล้วก็ด้วยความที่เราเป็น Ausländer หรือว่าเป็นต่างชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าเราอ่ะจะได้ คราวนี้ วันที่ดูร้านก็มาถึงเนาะก็ดูเสร็จเรียบร้อยเราก็แบบ ก็ใช้ลูกอ้อนนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยก็แบบประมาณว่า ฉันอยากได้ร้านนี้มากเลยนะนั่นนี่นู่นก็ให้เหตุผลต่างๆนานาไปอะไรอย่างเงี้ยทางนายหน้าเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็โอเคเขาก็เข้าใจนะแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาให้เราคราวนี้ค่ะสุดท้ายแล้วเขาก็เอาเอกสารเอาอะไรไปดูทุกสิ่งอย่างคนอื่นเขาก็ดูหมดเรียบร้อยกลายเป็นว่า เขาให้คำตอบมาว่าเขาอ่ะให้บ้านเรานะให้ร้านเนี้ยให้เราเป็นคนเช่าทุกคนเชื่อไหมเป้แบบดีใจมากในหัวสมองคือแบบ กูจะแก้บนตรงไหนดีก่อนวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์มากกับชีวิตเป้เพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะได้ซึ่งอย่างที่เป้บอกไปอะว่าการเช่าร้านการเช่าบ้านใน munich เนี่ยค่อนข้างที่จะยากแล้วด้วยความที่เป้เป็น Ausländer ด้วยหรือว่าเป็นต่างชาติด้วยแล้วก็ไม่ได้มีเงินเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเขาก็เลือกเราสัญญาแบบนี้แบบนี้ก็โอเคเราตกลงกันเรียบร้อยแล้วเราก็เซ็นสัญญาแล้วก็เอากุญแจมาประมาณนี้ค่ะการตกแต่งร้านของเป้นะก็อย่างที่บอกอะว่าร้านนี้นะคะเป็นความหวังของเป้มากเลยเพราะว่าด้วยความที่หนึ่งเป้ไม่เคยทำธุรกิจส่วนตัวที่เป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้เลยนอกจากการขายของออนไลน์นะแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบประสบการณ์ใหม่สุดเลยในชีวิตเป้นะกับเรื่องนี้ร้านนวดเนี่ยคือเป้ไม่เคยทำแล้วก็ไม่มีประสบการณ์แล้วก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างมันจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยแต่ก็โอเค ก็คุยกับแฟนว่าเราจะสู้ไปด้วยกันนะหรือจะทำให้มันดีประมาณนี้เนาะคราวนี้แฟนเป้ก็ได้เริ่มทำการตกแต่งร้านก็จะเอาประมาณนี้แบบนี้น้องก็บินมาจากอิตาลีแล้วก็มาเพ้นรูปต่างๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยค่ะน้องก็เป็นคนทำให้เนาะเราช่วยกันทำประมาณ1อาทิตย์ค่ะทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยทำแบบจริงจังมากทุกคนก็คือเช้าถึงดึกถึงดื่นตี 3ตี 4คือเราก็ยังทำจนเสร็จอะใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์ค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จตอนนี้เป้จ่ายไปเนี่ยประมาณ 17,000 ยูโรแล้วถ้าเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 590,000 เกือบ 600,000 นะประมาณนี้เสร็จแล้วถ้าถามว่ามันยัง 100% หรือยังก็ตอบได้เต็มปากว่ายังไม่ 100% นะแต่ว่าตอนนี้มันโอเคแล้วรับลูกค้าได้แล้วรับแขกได้แล้วแต่ว่าก็ค่อยตกแต่งไปเรื่อยๆค่าอะไรบ้างนะคะก็ค่าจ่ายล่วงหน้าของร้านนี้ก็3เดือนเนาะ ตีไปประมาณ 5,000 ซื้อเตียงใหม่2เตียงซื้อของกระจุกกระจิกซื้อเครื่องซักผ้าซื้อ เอาง่ายๆว่าซื้อใหม่ทุกสิ่งอย่างเลยเบ็ดเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะแล้ว 17,000 เนี่ยยังไม่รวมค่าแรงนะเพราะว่าอย่างที่เป้บอกว่าเราทำกันเอง3คนหลักๆนะก็มีแฟนเป้มีเป้แล้วก็มีน้องสาวซึ่ง ในส่วนของ ค่าแรงเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยนี่ถ้าเกิดว่าจ้างคนอื่นอีกน่าจะหนักกว่านี้นะทุกคนส่วนตัวเนี่ยมองว่าเป็นราคาสูงไหมก็สูงเพราะว่าจริงๆเนี่ยตั้งใจไว้ว่าตกแต่งร้านเนี่ยไม่น่าจะเกิน 7,000-8,000 ยูโรอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเกินงบไปแบบเยอะมากค่าใช้จ่ายตอนนี้แพงมากค่ะไม่ว่าจะเป็นแค่ค่าไม้ที่เป้ทำคานอย่างเงี้ยก็ 600-700 ยูโรแล้วซึ่งแบบดูเหมือนไม่มีอะไรเลยแต่มันเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของค่า โบชัวค่าโฆษณาค่าอะไรอีกต่างๆนานาเนี่ยก็รวมไปทั้งหมดแล้วนะแล้วก็ค่าทำเว็บไซต์ค่าอะไรต่างๆเนี่ยเป้ก็คิดรวมหมดแล้วก็ไปเสร็จอยู่ตอนนี้จ่ายไปแล้ว 17,000 ยูโรค่ะก็จะประมาณนี้นะ สำหรับใครที่อยากเริ่มต้นทำร้านใหม่เหมือนเป้อย่างนี้นะคะก็ค่าใช้จ่ายแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะทุกคนก็อย่างที่เป้บอกแหละว่าบางคนก็เตียงอาจจะไม่ใช่ราคานี้หรือว่าค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นราคาแบบที่เป้จ่ายไปแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราจะจ่ายอะไรแบบไหนซื้ออะไรมาใส่ในร้านบ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่อยากจะทำร้านนะคะอย่างที่เป้บอกนะเริ่มต้นเลยนะคะกับการทำร้านนวดเนี่ยก็คือจะต้องไปทำ Gewerbe หรือว่าไปอันกับทาง Stadt ก่อนว่าเราจะทำร้านนวดนะคะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็หา Steuerberater นะคะก็คือคนทำภาษีให้เรา แล้วก็ขั้นตอนที่3เราก็ศึกษารายละเอียดต่างๆนานาซึ่งตัวเป้เองเนี่ยก็ยังไม่แม่นกับเรื่องนี้เพราะว่าก็เรียนรู้ไปค่ะเริ่มต้นไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยแล้วก็ถามพี่ๆคนที่เขามีประสบการณ์ด้วยโอเคก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหรือว่าทำให้หลายๆคนที่กำลังอยากจะมีร้านเป็นของตัวเองเนี่ยพอได้รู้บ้างเนาะว่าเราแบบควรที่จะเริ่มต้นยังไงแบบไหนแล้วก็ควรที่จะลงทุนเท่าไหร่ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่กำลังอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองในประเทศเยอรมันนะคะทุกคนก็นะใครที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะจะมีอะไรดีๆมาเล่าสู่กันฟังหรือจะมีอะไรดีๆมาแชร์ต่อให้ฟังก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะจ๊ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ